รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We're gonna share this love together in this track, yo. Hey, are you ready? Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1. มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไม เล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไม เรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร
Let's do it ever after baby your desire มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love together Let's do it ever
สนับสนุนโดยบริษัท เอ็มเอ็มพี คอร์ปอเรชั่น จำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ทางช่อง 5 เวลาบ่าย3โมงถึง3โมงครึ่งผมเชื่อครับว่าวันพิเศษแบบนี้นะครับ หลาย ๆ ครอบครัวครับ คงนั่งดูทีวีพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ที่บ้านครับ ตอนเย็นเนี่ยก็คงจะออกไปทานข้าวแล้วก็ช้อปปิ้งร่วมกัน โอ้โห ฟังแบบนี้นะครับ น่าอิจฉามาก ๆ เลยครับ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าปัจจุบันนี้นะครับ สถาบันครอบครัวครับถูกบั่นทอนความสำคัญลงครับ โดยเฉพาะปู่ย่าตายาย เดี๋ยวนี้ครับมีสถิติการถูกทอดทิ้งนะครับสูงขึ้นครับทำให้พวกเขาเหล่านี้นะครับต้องเผชิญกับชะตากรรมในช่วงบั้นปลายของชีวิตครับ ผู้ป่วยสูงอายุที่ด้อยโอกาสในการดูแลเหล่านี้ ครั้งหนึ่งอาจจะเคยได้ชื่อว่าเป็นพ่อ แม่ พี่ น้อง ในครอบครัวที่อยู่กันอย่างมีความสุข บางท่านก็เคยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากสมาชิกในครอบครัว และก็มีบางส่วนที่ยังต้องออกมาประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองเพื่อให้มีชีวิตรอดไปวันๆ รวมถึงมีจำนวนไม่น้อยที่ถูกสมาชิกในครอบครัวทอดทิ้งให้อยู่ลำพัง ถูกนำไปฝากไว้ตามสถานที่ต่างๆ ทั้งที่บางท่านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ฟังและดูเศร้ามาก ๆ เลยครับ แต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราครับ เขาบอกว่าเขาจะมาช่วยเหลือผู้สูงอายุเหล่านี้ครับ แต่ว่าภารกิจของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วก็ เดี๋ยวผมต้องตามหาเขาก่อนครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีชาวดำเนินสะดวกนะครับใครที่ มีลูกมีหลานนะครับตอนนี้ที่อยากจะขอเชิญชวนนะครับมาเล่นบอลลูนครับวันนี้วันเป็นบอลลูนการกุศลนะครับสำหรับรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปช่วยบ้านสิริวัฒนธรรมกันครับเป็นบ้านที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับที่ถูกทอดทิ้งแล้วก็ไม่มีคนดูแลครับสำหรับใครนะครับที่อยู่แถวๆนี้เอาลูกหลานมาได้เลยครับเข้ามาในนี้ได้เลยมีสไลเดอร์มีอะไรอย่างงี้เยอะแยะเลยครับก็ อ้าว
เดี๋ยวผมร่วมบริจาคกันครับ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับสวัสดีครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห นี่แฟนคลับเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับแขกรับเชิญของผมนั่นเองครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้อันนี้คือ
อันนี้คือพี่กล้านั่นเองครับเจ้าของเรื่องของเราวันนี้ครับ
ครับผม อ๋อที่ วัยรุ่นจะมาช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับที่ต้องขอเล่าประวัติพี่กล้าก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับเป็นไงครับ
คือพี่กล้าเนี่ยครับเขารับผู้สูงอายุที่เป็นโรคประจำตัวแล้วก็ที่ถูกทอดทิ้งเนี่ย
ครับ ครับผม
มาดูแลที่บ้านกว่า30คนเลยนะพี่
อุ้ย
โดยที่ไม่ใช่ญาติกันด้วยนะครับพี่
เหรอครับ
ใช่แล้วก็รายจ่ายทั้งหมดเนี่ย พี่กล้าเป็นคนรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย
ดูแลเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
และจริงๆแล้วสำหรับต่อเดือนนี่ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
ตกตอนนี้อยู่ที่ราวๆที่50,000 ต้นๆ
50,000 บาทต่อเดือน
ซึ่งรายได้หลักของพี่ก้าคือ
ครับ
ทำลูก
อันนี้
สไลเดอร์อันนี้อย่างเดียว
แล้วพอครับพอเพียงไหมครับ
พอไหมครับพี่
ไม่พอนะครับ แต่ว่าดีกว่าไม่ทำเลยครับผม
ครับ ครับ
อย่างน้อยก็เอาเงินไปเจือ
อ๋อ
ช่วยเหลือ
จุนได้
เท่าที่ได้แต่วันนี้เราจะมีวัยรุ่นสุดหล่อของเราเนี่ยมาคอยช่วยเหลือด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ โอ้โห ครับเนี่ย
วันนี้ ภารกิจของเราเป็นอะไรเดี๋ยวเราต้องอุบไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนี่เดี๋ยวเราต้องอ๋อนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ใช่เรากำลังเรี่ยรายเงินบริจาคอยู่ครับพี่ต่าย
โอเคครับได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอช่วยด้วยคนหนึ่งได้ไหมฮะ
จริงๆที่ ได้เลยครับพี่ดาราซูเปอร์สตาร์มาช่วยอย่างนี้ทั้งทีต้องรายได้เยอะแน่นอนครับพี่ต่ายครับ
โอเคอย่างนั้นเรา โอ้โห เอาไมค์เคาะหัวพี่เลยดิ
<laughs>
<laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือกันเลยดีกว่า
โอเคได้เลยครับพี่
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก้าอยู่เฉยๆเลยนะครับ
ครับผม
พวกเราช่วยกันเต็มที่ครับวันนี้
แล้วเดี๋ยววัยรุ่นจะมาช่วย
โอ้โห ขอบพระคุณมากครับ
ได้ครับโอเคครับขอบคุณเช่นกันครับโอเคครับไป
ครับผมสวัสดีครับ ไปเลยครับพี่
งั้นเราไปปฏิบัติภารกิจกันเลยดีกว่า
ครับได้เลยครับพี่ ทำบุญนะครับชาติหน้าจะได้เกิดมาสวยเกิดมาหล่อครับ
ขอบคุณครับเห็นไหมคนไทยไม่ทิ้งกันเห็นไหมโอ้ย300เองขอบคุณครับที่เรา
โอ้ ขอ
ครับ โอเค
ให้ได้บุญกันทุกท่านครับ
ครับ
ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งครับ
มีน้อยช่วยน้อย มีเยอะช่วยเยอะครับ
10 บาท5บาทได้หมดครับ 5บาท10 บาทได้หมดครับทุกคนนะครับคุณครับคุณป้าครับ
ได้หมดเลยครับอยู่ที่ใจ ขอบคุณมากเลย นี่คนนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณคนไทยไม่ทิ้งกันขอบคุณมากเลยนะครับร่วมบริจาคได้เลยนะครับช่วยผู้สูงอายุนะครับ
นะครับ ครับ น้องนักกีฬาอย่าถ่ายรูปอย่างเดียวครับบริจาคบ้างไหมครับ
ดูหน้าไว้ครับว่าคนนี้
ดูหน้าไว้ครับ
พอจะทำบุญปุ๊บแล้วเดินหนีเลยนะฮะ
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็เรียกว่าเดินกันมาได้สักระยะแล้วแล้วก็เริ่มหนักแล้วตอนนี้
โอ้โห แน่นกล่องแล้วเริ่มแน่นกล่องแล้วครับพี่
แน่นกล่องแล้วเอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมอบเงินก้อนนี้นะครับให้ทีเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจ
ครับ ได้ครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุนั่นเอง
โอ้โหได้เลยครับ
โอเคครับเป็นหน้าที่ของท่านแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณไปทำโยนแล้วครับ
นี่โยนหน้าที่แล้วเหรอครับพี่
<laughs> โยนกันซึ่งหน้าแต่ว่าเดี๋ยวคุณไปปฏิบัติภารกิจอะไรแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับครับขอให้รับมอบเลยครับ
<laughs> โอเคได้ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ ทำพิธีรับมอบครับ
ทำพิธีรับมอบครับ
ปลาบปลื้มครับ
โอเคครับขอบคุณครับไป
We gonna share this love
ได้เลยครับ
รุ่นครับ thank you ครับขอบคุณครับ
together in this track, yo. Hey, are you ready? Channel 5, Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1. มีรักให้เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's giving เรามาแชร์